สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ CompleteTV ครับ คลิปนี้ผมจะมารีวิว CPU Cooler รุ่นใหม่ล่าสุดจากแบรนด์ DEEPCOOL ครับ ในชื่อรุ่นว่า AK500 ครับ สำหรับ CPU Cooler ตัวนี้ฮะ ก็ต้องบอกว่าเป็น CPU Cooler แบบ1 Tower แต่เป็น Tower ที่หนามากๆ ถ้าดูจากตัวกล่องนะ ตัวหน้า Product ตรงนี้ ต้องบอกได้เลยว่าเป็น Heat Sink ที่ใหญ่มากนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวให้ดูกันนะว่าในการใช้งานเนี่ยสามารถช่วยลดอุณหภูมิของ CPU ได้ดีแค่ไหนนะครับ วันนี้เราจะมาทดสอบกับ i5 12600K นะครับ กับ AK500 ตัวนี้นะฮะสำหรับตัวนี้เป็นแบบ 1 พัดลมนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปแกะดู Product เลยนะครับว่ามันเป็นยังไงครับ ลักษณะกล่องเนี่ยก็จะเป็นมินิมอลแบบนี้นะตามแบบฉบับของ DEEPCOOL เลย แล้วก็เขาจะเป็น cover แบบนี้เอง แค่นี้เอง แล้วก็ตัวกล่องมันอย่างนี้ แล้วก็นี้คือ แพ็กเกจเขา นะแล้วก็จะมีรายละเอียดสเปคตรงนี้ฮะ เรามาดูสเปคกันก่อนนะครับสำหรับสเปคเนี่ยแน่นอนว่าเนื่องจากเป็นรุ่นใหม่นะก็รองรับอนาคตเรียบร้อยแล้วกับ AM5 นะครับนี่ AMD AM5 ถึงแม้ว่านะวันถ่ายทำมันยังไม่ออกจำหน่ายก็เถอะแต่เร็วๆนี้มีแน่นอน และก็แน่นอนครับ ตัว Intel ก็รองรับรุ่นใหม่ล่าสุดคือ 1700 ครับ heat pipe ขนาด 6 มิลลิเมตรจำนวน 5 ชิ้นด้วยกันนะครับ 5 เส้นในส่วนของรอบพัดลมครับ สูงสุด 1,850 รอบนะครับ สูงสุดก็ ไม่มากไม่น้อยนะครับ ค่า CFM อยู่ที่ 68.99 โอ้ Airflow เยอะทีเดียวนะ แรงอัดอยู่ที่ 2.19 ค่า Airflow ถือว่าโอเคครับ ขนาดพัดลมก็คือ 12 เซนนะครับตัวนี้ แล้วก็เขาจะมีสาย low noise adapter นะครับ ก็เอาไว้ลดรอบพัดลมแหละ ก็อยู่ที่ 1,550 รอบนะครับ ค่า CFM ก็จะลดลงเหลือ 52.24 ประมาณนี้นะ ก็ส่วนตัวเนี่ยไม่ค่อยได้ใช้นะครับ low noise adapter เนี่ย อันนี้คือเขาน่าจะใช้ชื่อว่า LST ก็คือ low speed คิดว่านะ <laughs> น่าจะมาจาก low speed นะ ก็แล้วแต่ของแบรนด์นั้นๆว่าจะเรียกว่าอะไร เอาง่ายๆว่าคือมันเป็นการลดรอบพัดลมแหละ เป็นสายเชื่อมต่ออยู่ข้างในเดี๋ยวเราไปดูกันนะ แล้วก็ตัวนี้ไม่มีไฟใดๆทั้งสิ้นนะครับ ก็จะเชื่อมต่อแบบ 4 pin PWM นั่นเองนะครับ เชื่อมต่อกับบอร์ดได้เลย อ่ะ อันนี้คือสเปค เรามาดูตัว product กันครับ ยังไม่ได้เปิดดูเลยครับ อันนี้ก็ดูไปพร้อมๆกันนี่ แพ็คมาอย่างดีครับ มาดู bundle ก่อน เขาเสียบอยู่ด้านข้าง นี่คือของ bundle เขานะฮะ ชึบ นี่ อันนี้คือ เขาเรียกว่าสายอะแดปเตอร์เอาไว้ลดรอบพัดลมนะครับ ก็ใครจะใช้ก็ต่อเส้นนี้ แต่ถ้าเกิดใครอยากวิ่งรอบเต็มๆก็ไม่ต้องใช้มันครับ แล้วก็อันนี้ โอ้ มาดุทีเดียว <laughs> ซิลิโคนครับ 1 หลอดเต็มๆ สีดำดุเลยนะ ปกติจะเป็นสีเขียวนะของ DEEPCOOL แล้วเขาก็จะมีไขควงแบบนี้ให้อีก1ชุดครับ แล้วก็มีกริปพัดลมเพิ่มให้ด้วยอ่ะ ไม่รู้ว่าสามารถ เชื่อมต่อพัดลมเพิ่มได้อีกตัวหรอ ไม่แน่ใจนะว่าเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า ก็ที่เหลือในนี้เราไม่แกะให้ดูแล้วกันรวมๆกันมันคือตัวซ็อกเก็ตแหละนะครับ ขาซ็อกเก็ตทั้ง AMD และ Intel ก็อยู่ในนี้หมดเลย และคู่มือครับ ใครที่เพิ่งประกอบเองครับ เขาก็จะมีคู่มือให้ ดูคู่มือชุดลมติดตั้งง่ายไม่ซับซ้อนนะครับ ไม่ต้องกลัวพังติดตั้งง่ายมากนะฮะ อ่ะก็อันนี้เป็นเรื่องของอุปกรณ์ที่เขาแถมมาให้เนาะเดี๋ยวเรามาดูครับว่าไอ้กริปพัดลมเขาเนี่ยมันสามารถทำให้ติดตั้ง 2 ตัวได้หรือเขาเอามาเผื่อให้เฉยๆ ดูดิ อันนี้คือ CPU Cooler แบบ Tower เดียวนะครับ1 Tower นะ Heat Sink เขาใหญ่มาก เขาจะมี cover ปิดด้านบน มิดไปเลย ปกติแล้วเนี่ยด้านบนก็จะเป็นปลายท่อ heat pipe นะ แต่เนี้ยเขาก็จะเป็น cover สวยๆ ไม่มีไฟนะ นี่คือหน้าสัมผัสครับ ก็จะเคลือบมาให้เรียบร้อยแล้วนะ นี่แล้วก็นี่เชื่อมต่อ PWM นะครับ อย่างที่เขาบอกไปในสเปคนะ เส้นเดียว นี่คือข้อดีของชุดลมที่ไม่มีไฟ ARGB ใด ๆ นะครับ มันทำให้ ใช้งานง่ายนะครับ ไม่ต้องยุ่งยากเรื่องการจัดเก็บสาย อ่ะ แล้วก็สังเกต มันจะเป็นลักษณะแบบเหมือนรังผึ้งใหญ่ ๆ นะ สี่เหลี่ยมเป็นบล็อกบล็อกบล็อกโอ้โห ซี่ฟินถือว่าแข็งแรงมาก ผมคิดว่าตัวนี้เย็นมากเลยนะ ผมยังไม่ได้ทดสอบนะ ดูซี่ฟินดิ เนี่ย หนา แข็งแรงเลยแหละ ปกติแล้วเนี่ยถ้าเกิด ซี่ฟินแบบบางๆเนี่ยพอเรากดลงไปเนี่ยมันจะไปลูดไปตามมือเลย แต่เนี่ยแข็งมากนะครับ เนี่ย แล้วก็พัดลมนะฮะนี่ ไม่มีไฟมีแค่โลโก้ตรงกลางนะครับ เป็นใบทึบ แล้วก็จะเป็นระนาบเดียวกันเลยนะครับ สังเกตนะ ขอบพัดลมจะไม่เกยขึ้นมา ไม่น่าจะติดแรมนะ ที่เขาแถมกริปมาให้เนี่ย มันสามารถติดได้นะ แต่ทีเนี้ย ด้วยดีไซน์รูปลักษณ์หรือการติดกริปต่างๆเนี่ยมันติดได้อยู่แล้ว แต่ขึ้นอยู่กับ ตัวเมนบอร์ดตัวเคสของเพื่อนๆด้วยว่าพอมันติดตรงนี้แล้วมันไปชนบอร์ด บางคนตรง cover back IO มันใหญ่ไงนะครับ มันอาจจะไปชนหรือเปล่า จะต้องเกยพัดลมขึ้นหรือเปล่านี่ก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ มันจะมีช่องการเชื่อมต่อน็อตอยู่ข้างในเห็นปะเป็นรู มันจะตรงกับน็อตหัวน็อตพอดี เพราะฉะนั้นหมายความว่า เราจะต้องถอด cover ออกในการติดตั้งเนาะ ส่วนฝั่งนี้ก็ต้องถอดพัดลมออก เพราะว่าน็อตมันอยู่ตรงนี้ มันติดพัดลมครับ เราจะต้องแทงไขควงจากด้านบนก็ต้องรื้อพัดลมออก เพราะฉะนั้นเรารื้อเลยดีกว่า มาดูว่ามันเป็นยังไงนะ จะได้เห็นภาพกัน นี่คือพัดลมของเขานะ ให้ดูก่อนเลย และฝั่งนี้สังเกตครับตัวซี่ฟินจะแตกต่างกับอีกฝั่งหนึ่งนะ ไม่เหมือนกันเลย อีกฝั่งหนึ่งจะเป็นอย่างนี้ เป็นบล็อกสี่เหลี่ยมใหญ่ๆนะครับ แต่เนี้ย ไม่มีบล็อกสี่เหลี่ยม ผมให้ดูความหนาอีกทีหนึ่งหนามาก ลืมดูเรื่องความสูงนะ ความสูงของ heat sink อยู่ที่ 158 มิลลิเมตรถือว่าเตี้ยเลย ปกติเคสทั่วๆไปจะรองรับ CPU Cooler ความสูง 165 มิลลิเมตรตัวนี้ 158 มิลลิเมตรสบายๆครับ เพราะฉะนั้นบางเคสเนี่ยรองรับได้แค่ CPU Cooler 160 มิลลิเมตรด้วย แต่อันเนี้ยไม่ถึงนะครับ เพราะฉะนั้นใครเคสเล็กไม่มีปัญหาเรื่องความสูงของ Heat Sink แน่นอนนะครับ ใช้งานได้ แล้ว cover มันแกะยังไงล่ะ เรายังไม่ได้ดูคู่มือนะ ผมของงัดเลย น่าจะได้ ผมยังไม่ได้ดูคู่มือแต่ อ่ะโอเค มันเป็น grip lock แบบนี้ครับ สามารถงัดออกมาได้เลย แล้วก็ด้านบนจะเป็นอย่างนี้ โอ้ เปลือยมันก็เท่ดีนะ <laughs> เออ สีมันเท่ดีอะเห็นปลาย heat pipe ไหมครับ นี่ คือถ้าเกิดเขาไม่มี cover ปิดมันก็จะมีปลาย heat pipe โผล่แบบนี้แหละ ก็อย่างที่บอกไปว่าทั้งหมด 5 เส้นนะ เส้นผ่านศูนย์กลางมาตรฐานครับ 6มิลลิเมตร โอเค ก็ประมาณนี้ อันนี้คือเรื่องของรูปลักษณ์ดีไซน์แล้วก็ขนาดของตัว Heat Sink นะ เดี๋ยวเราไปทำการประกอบและก็ติดตั้งกันครับ มาดูว่าประสิทธิภาพของ Heat Sink ใหญ่ ๆ แบบนี้เนี่ย มันจะดีแค่ไหนครับ
ตอนนี้เราก็ทำการติดตั้ง CPU Cooler ครับ DEEPCOOL AK500 ลงไปเรียบร้อยแล้วนะ ก็สำหรับ CPU Cooler ตัวนี้ต้องบอกว่าในการติดตั้งเนี่ยก็ถือว่าไม่ได้ซับซ้อนยุ่งยากอะไรมากมาย ก็แค่รื้อตัว cover ด้านบนออกแล้วก็รื้อพัดลมออกนะ เพราะว่ามันจะตัวน็อตเนี่ยมันจะอยู่ใต้พัดลมแล้วก็ heat sink นะครับ ก็แค่นี้แล้วก็ติดตั้งขาซ็อกเก็ตแล้วก็ขันน็อตก็สามารถใช้งานได้ที่สำคัญครับ เห็น sink ใหญ่ ๆ แบบนี้ไม่ต้องกังวลว่ามันจะชนแรมหรือว่าติดแรมนะครับ ตัว Heat Sink รวมถึงพัดลมเนี่ยมันไม่เขาเรียกว่ามันไม่ได้กว้างมาถึงตัวสล็อตแรมเพราะฉะนั้นติดแรม 4 แผงได้แบบสบายๆ จะเป็นแรม sink สูงยังไงก็ได้นะครับ ไม่ต้องกังวลเรื่องการติดแรมเลย โอเค เรามาดูที่ System ที่เราใช้ทดสอบกันครับ ตัวนี้เป็น CPU Intel Core i5 12600K ครับ เป็นแบบ 6 Core P บวก 4 Core E นะครับ กับอีก 16 thread เมนบอร์ดครับ ASRock Z690 Phantom Gaming 4/D5 นะครับ ก็คือรองรับ DDR5 แล้วนั่นเอง แล้วก็ PCIe ก็จะเป็นในส่วนของ 5.0 แล้วด้วย Memory ครับ DDR5 32 GB bus 5,200 ตัวนี้เป็น TOUGHRAM RC จากทาง Thermaltake นั่นเองนะครับ ติดตั้งสล็อต 2 และ 4 เรียบร้อยนะ เป็นแผงละ 16 กิกนะครับ กราฟิกการ์ดจะมี 2 ส่วนนะ เป็น iGPU ของทาง Intel ก็คือ Intel UHD Graphics 770 แล้วก็การ์ดจอแยก AMD Radeon Pro W 6600 นะครับ อันนี้เป็นเรื่องของสเปคทีนี้ อุณหภูมิห้องนะตอนนี้ประมาณ 27 องศานะครับ แล้วก็เคสเป็นลักษณะเปิดฝาไม่ได้ปิดฝาทึบนะครับ เรามาดู Idle นะครับว่าเท่าไหร่ประมาณ 30 ต้นๆนะเรา reset ก่อน ก็เฉลี่ยประมาณ 30 เนาะดีดขึ้นขึ้นลงลงการใช้พลังงานตอนนี้ ก็จะมีในส่วนของ CPU เนี่ยใช้ไปประมาณ ไม่ถึง 10% อะเพราะว่าตอนนี้เราก็ capture นะน่าจะใช้พลังงานส่วนนี้ไปนิดนึงนะครับ ก็ไม่ได้มีผลเท่าไหร่นัก แล้วก็รอบพัดลมสูงสุดตอนนี้เราเปิดแบบ full speed ไว้เลย 1,850 รอบนะบวกลบ 10% ตอนนี้ก็วิ่งประมาณนั้นเลยใกล้เคียงเลยกับสเปคที่เขาแจ้งไว้นะครับ ส่วนเสียงรบกวนมาว่ากันที่เสียงรบกวนเลย ถ้าเทียบกับตัว AG620 ที่เราเพิ่ง test ไป ต้องบอกว่าตัวนั้นสเปคพัดลมเหมือนกันเป๊ะ ต่างกันแค่เรื่องของ Heatsink ที่เป็น2 Tower แต่ตัวเนี้ยเป็น1 Tower แต่เป็น1 Tower ขนาดใหญ่ ซึ่งแน่นอนว่าพัดลม 2 ตัวเนี่ยมีความดังมากกว่าอยู่แล้ว 2 เท่านะ เพราะฉะนั้นความรู้สึกแบบชัดๆเลยคือ ตัวนี้เงียบกว่าแน่นอน เงียบกว่าตัว AG 620 ถึงแม้จะเป็นรอบพัดลมสูงสุดแล้วก็ตามนะครับ เพราะว่าใช้พัดลมตัวเดียว ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูเรื่องของประสิทธิภาพกันอีกทีหนึ่งเนาะประมาณนี้เนะเรื่องของรายละเอียดของสเปค เรามาเริ่ม test เลย test ด้วย Cinebench R23 นะครับตอนนี้ก็รอบพัดลมก็ประมาณนี้เลย 1,850 รอบตามสเปคเป๊ะๆ อุณหภูมิตอนนี้ฮะ 68 สูงสุดครับ 68 องศา ก็กำลังไฟตอนนี้ 142 วัตต์กว่าๆนะ สูงสุดเนาะ 69 แล้วนะครับตอนนี้ ตอนนี้ ภาพรวมโอ้ดีดขึ้นไป 72 ครับ ไฟ 144 วัตต์ครับ ตอนนี้ 72 องศานะครับ โดยประมาณนะ ส่วนของตัว core temp เนี่ย น่าจะเฉลี่ยอยู่ที่ 70 นะ 70 นิดๆ โดยค่าเฉลี่ยคิดว่าประมาณ 70 แต่ hardware monitor ก็ประมาณ 72 แล้วนะครับ รอบพัดลมก็ ประมาณเท่าเดิมครับ ประมาณนี้ 1,850 รอบ ต่อนาทีฮะ สิ่งที่รู้สึกดีที่สุดเลยตอนนี้คือเงียบมาก มันเงียบจริงๆ เพราะว่าพัดลมตัวเดียวนะ แล้วก็ใช้ sink ใหญ่ๆไปเลยนะครับ ก็ใครที่แบบว่า ไม่อยากกังวลเรื่องการติดแรมเนาะกับ AG 620 อย่างเงี้ย มันเป็น2 Tower ก็อาจจะมีโอกาสชนแรมได้ถ้าเกิดใครใช้แรม sink สูงนะ ตัวเนี้ยไม่มีปัญหาเลยนะครับ เป็น Heat Sink แบบ1 Tower ที่เป็น1 Tower ขนาดใหญ่มากตอนนี้ 73 องศาแล้วครับ ก็คิดว่าน่าจะอยู่ราวๆประมาณนี้ ต้องสรุปว่า ในส่วนของ Heat Sink ตัวนี้เอาแบบภาพรวมเลย 1 คือติดตั้งง่าย 2 คือไม่ต้องกังวลเรื่องว่าพัดลมจะชนกับแรม Heat Sink จะชนกับแรม แรม sink สูงสามารถติดได้ครบแบบ 4 สล็อตเลยนะครับ เพราะว่าตัว Heat Sink มันไม่ได้ไปเกยที่ช่องแรมแต่อย่างใดนะครับ แล้วก็ในส่วนของเรื่องความเงียบถือว่าเงียบมาก 1,850 รอบ ในเรื่องของความเย็นก็ ถือว่าทำได้ดีระดับหนึ่งละกัน ภาพรวมก็ประมาณนี้นะครับ ถือว่าเป็น CPU Cooler อีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ ใครที่อยากจะได้ CPU Cooler ตัวใหญ่ให้ดูแน่นๆเคสตัวนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกตอนนี้เดี๋ยวเราไปดูผลการทดสอบของรุ่นอื่นๆ เปรียบเทียบกันดีกว่าว่ามันเป็นยังไงบ้างครับ
จบไปแล้วนะครับกับการรีวิว CPU Cooler จากแบรนด์ DEEPCOOL ครับกับ AK 500 หรือว่า 500 นั่นเองต้องบอกว่า CPU Cooler ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวระดับ High End เลยนะครับ ราคาอยู่ที่ราวๆประมาณ 2,000 กว่าบาท ใครที่สนใจก็สามารถไปซื้อใช้งานกันได้ ตัวนี้ไม่มีไฟนะครับ ใครที่ไม่ได้ชื่นชอบแสงสีให้มันรบกวนสายตานะครับ ถือว่าเหมาะเลยทีเดียว ซึ่งใครที่สนใจผมจะแปะลิงก์ร้านค้าที่มีจำหน่ายเอาไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอสามารถไปกดสั่งซื้อกันได้สำหรับวันนี้ฝากด้วยครับ กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามกับ CompleteTV ครับ